สวัสดีครับ มาดู ลูกทุ่งกลองยาวกันนะครับ ลูกทุ่งกลองยาว อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ ของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้า3นะครับ ข้างบนนะ บนล่างก็เข้าไปที่0กับ6นะครับ ส่วนตรงนี้หลุดแล้วนะครับงวดที่แล้วไปเข้าล่างนะครับ เข้า06ล่างนะ อันนี้หลุดไปเลยนะครับคำชะโนด คำชะโนดหลุดนะครับ เทียนนักคิดงวดที่แล้วเข้านะครับ38ส่วนข้างหลังเนี่ยดูก่อนนะ ไม่เคยเข้ามั่งงวดที่แล้วแอดไม่ได้ดูเลยเนี่ย ดูก่อน ไม่เคยติดตามตรงไหนเนาะ อันนี้งวดที่แล้วนะ อันนี้เข้านะครับอันนี้เข้า60นะครับไม่มี88นะ อันนี้เหนือ3นะครับเด่นทัว3นะครับเข้าแล้วนี่ ตรงลูกบอลเนี่ย เด่น3เข้านะครับ อันนี้ไม่มี88บน มี3ล่างมี0นะครับ งวดที่แล้ว อันนี้ก็ไม่เข้านะครับ อันนี้เข้านะครับ ไอ้ล่างนะครับ60ไม่มี88กันเลยนะงวดที่แล้ว แอดไปเน้น83เสือดาวแดงเข้านะครับเสือดาวแดงเนี่ย เสือดาวแดงมี88นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สุดลับ อันนี้มี60ลูกเต๋า เด่น369นะ งวดที่แล้ว ดูอันนี้ดิ นี่ก็เข้านะ หวยตู้นะ ทุกงวดแอดจะจับคู่ให้นะ งวดที่แล้วไม่ได้จับ หาเลขงวดที่แล้วบน3ล่าง9นะ ที่1เข้าไปที่3ล่างไม่เข้านะครับ เนี่ย แม่ชีดัง บนล่างเข้านะครับ บนเลข4ไม่เข้านะ มีโชคเข้าล่าง อันนี้เข้าบนล่างนะ ส่วนตรงนี้เข้าบน แล้วก็ล่างนะ บนจับคู่ไม่เข้าล่างจับคู่ก็ไม่เข้านะครับ ตรงนี้เคยเข้าโต๊ดนะครับ นี่เลือกล่างหลัก10ให้ไปที่6เลือกบนให้3หลัก10นะ งวดที่แล้วแอดไม่ได้จับให้นะ มาดูงวดนี้กันครับมาดูงวดนี้เลย เดี๋ยวจับชนให้นะ อันนี้เลขเด่นเลขเด่น249นะครับงวดนี้ ให้มาที่249ยังไม่หลุดนะครับงวดที่แล้วไปล่างหมดเลยอันนี้ ประมาณยังเบอร์ปกติมาบนนะครับ วันนี้ให้637คำชะโนดให้5350นะ ไปตามหาเนาะ นี่ รวมหวยซอง ดูข้างหลังกันนะ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้า60นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แค่ติดตามตรงไหนก็แคปไว้เลยนะครับ ตรงนี้งวดที่แล้วเข้านะครับเข้าเด่น3นะครับ เด่นบนงวดที่แล้วให้36ล่าง47นะ นี่นะ ตรงนี้บน05นะ ติดตามตรงไหนก็แคปหน้าจอไว้ เสือดาวงวดที่แล้วเข้านะครับ เสือดาวแดง เฮ้งวดที่แล้ว คือให้อะไรให้3เด่น3นะงวดที่แล้ว เด่น3กับ6โยงวดที่แล้วเข้านะครับ เข้า88นะงวดที่แล้ว แค่ซื้อกับ9นะ ไม่ได้ซื้อ88ติดตามตรงไหนก็แคปหน้าจอไว้เลยครับ หวยตู้ แคปไว้นะ ตรงนี้เข้าดีนะตรงนี้นะ วันนี้บน4ล่าง5นะครับวันนี้
อบต ปีที่แล้วไม่ได้กุศล
ทักษะ ไอ้นี่ ผสมแนวใหม่งวดที่แล้วเข้านะครับเข้า06นะครับ ไม่มี88 เนี่ย แคปไปเลยนะครับ แอดลองจับชนให้ดูนะ ชนให้ดู เพราะว่า งวดที่แล้วมันเข้า1 2อันนี้2 6 3 งวดที่แล้วให้ล่างไปบนนี่ อันนี้มันจะชนกันที่2 3 4 2 3 5 9เลย2 3 5 9มันก็ ชนกันเยอะเลยเนี่ย จับไม่ถูกเลย ชน31 30 31 34 3 7ไม่มี38นะ ชนกันที่30 31 34 37 38ไม่มีมี7ไม่มี38แล้ว5ล่ะ5ก็ ไม่มี50ไม่มี51มี54 57 7 2 3 2 4 2 6ไม่มี27 9อะไร1ไม่มี93 94 9 6 9 0นะเนี่ย เล่นกันเยอะอยู่ โอเคเดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเลยนะครับ หวยตู้เข้าดีนะครับหวยตู้เนี่ย ถ้าจริงๆชนกันนี่30 31 34 37แล้วก็57แค่นี้นะครับ 34 57 37นี่ประมาณนี้ นี่นะครับเหลือ5หางนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ